สวัสดีครับ ค่ำคืนนี้เหมือนเดิมครับ ก็อยู่กับผม เล็ก เกษตรหลังบ้าน แน่นอนครับค่ำคืนนี้ ก็จะเป็นช่วง เรื่องเล่าประสบการณ์หลอน ส่วนเรื่องเล่าในวันนี้ที่ผมจะนำมาเล่า ให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังได้รับชมวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องราว ของคุณพ่อของผม ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ผีทางรถไฟนะครับ ก็เรื่องราวเรื่องนี้ก็ได้เกิดขึ้นมานานแล้วครับ ตั้งแต่ผมอายุได้ประมาณน่าจะ18น่าจะ18ปีได้ประมาณนี้ ก็วันนั้น คุณพ่อของผม ก็ได้ไปทำธุระ ที่ตัวอำเภอที่ตัวเมือง ทีนี้ พ่อผมก็ต้องได้ขี่มอเตอร์ไซค์ ขี่ Honda Sonic ซึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์คู่ใจของพ่อของผมนั่นแหละ ก็ได้ขี่ไป ระยะทางจากบ้านไปที่ตัวอำเภอ ก็ประมาณ6กิโล น่าจะได้6กิโลนี่แหละ คุณพ่อผมก็ขี่ไปเรื่อยๆ ขี่ไปสักพักหนึ่ง ก็ไปถึง จุด ก็ได้ผ่านก่อนจะถึงก็ได้ผ่านทางหมู่บ้านหนึ่งไปก่อน แล้วก็ ก่อนจะเข้าไปในตัวเมืองอ่ะมันก็จะมีแบบ จุด ทางข้ามตัดทางรถไฟ ก็ คุณพ่อผมก็ได้เลี้ยว รถเข้าไป แล้วก็จะผ่านทางตัดทางข้ามรถไฟ แต่พอดี รถที่พ่อของผมขี่มาน่ะ เกิดดับ ซึ่งดับแบบ กลางทางรถไฟเลย ดับปุ๊บเลย ทีนี้คุณพ่อผมก็มองซ้ายมองขวา ก็เห็นรถไฟมาแต่ไกลอยู่ ไกล ก็น่าจะไกลแหละ ทีนี้คุณพ่อผมก็ พยายามแบบ จะเอามอเตอร์ไซค์เนี่ย ดันออกไป แต่ ซึ่งแกก็แบบ ดันไม่ไปสักที ดันกี่ครั้งก็ไม่ไป ทีนี้พ่อแกก็แบบมาแบบ สงสัยจะเป็นแบบเกียร์ค้างหรือเปล่าก็มา ทำให้เป็นเกียร์ว่าง แล้วก็กำคลัตช์ แล้วก็ดัน แต่ก็ดันไม่ไปอยู่ดี ทำยังไงก็ไม่ไปทั้งที่ พื้นถนน กับทางข้ามรถไฟทางรถไฟเนี่ยมันเสมอกันนะ ซึ่งผมก็ได้ไปดูตรงนั้นแล้วไปดูที่พ่อผมได้เกิดเหตุแล้ว ได้ไปดูแล้วไปดูว่าจะไปดูว่ามันติดเพราะอะไรมันถึงติด แต่ก็ไปดูแล้วก็ มันก็ไม่น่าจะติดนะ ผมดูแล้วมันแบบว่ามันเสมอกันเลย แต่ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน ทำไมวันนั้นคุณพ่อผมถึงแบบ ดันมอเตอร์ไซค์ข้ามทางจุดตัดทางรถไฟไปตรงนั้นไปไม่ได้ ผมก็ยังงงอยู่ ทีนี้ พอรถไฟเนี่ยเริ่มเข้ามาใกล้เรื่อยๆ ใกล้เรื่อยๆ คุณพ่อผมก็ยังขยับรถไปไม่ได้ยังแบบติดอยู่ มันติดติดขัดขัดอยู่ตรงนั้นน่ะคือ ไม่ดันไม่ไป ทีนี้ รถไฟก็มาทีนี้คือจวนตัวแล้ว ก็คือต้องกระโดดออก คือถ้าไม่กระโดดออกคือรถไฟก็ต้องวิ่งมาชนพ่อผมด้วย ชนมอเตอร์ไซค์ด้วย ก็ต้องหลบออก พอหลบออกไปปั๊บรถไฟก็มาเลยชนเลย ชนมอเตอร์ไซค์ตรงท้ายมอเตอร์ไซค์พอดี ชนแท่น รถเนี่ย ไปข้างทางรถไฟเลยกลิ้งไปเลย ทีนี้คุณพ่อผมก็ได้แต่แบบยืนมองอย่างเดียวยืนมองรถไฟชนรถ มอเตอร์ไซค์ ทีนี้พอสักพักหนึ่ง รถไฟได้จอดปั๊บทีนี้ คนขับรถไฟอ่ะ ก็กับนายสถานีอ่ะก็ได้วิ่งมาดูวิ่งมาถามว่า ลุงเป็นอะไรหรือเปล่า เจ็บตรงไหนหรือเปล่า ทีนี้พ่อผมก็ได้ตอบไปว่า ไม่เป็นอะไร ก็หลบทันกระโดดออกมาทันไม่งั้นก็คงแย่ แกก็ว่าอย่างนั้น ทีนี้พ่อผมก็เลยบอกว่า มัน สุดวิสัย คือ มันดันรถออกไม่ได้ ก็นายสถานีกับคนขับรถไฟก็บอกว่าไม่เป็นไรลุงผมไม่เอาเรื่องหรอก มันก็แค่นี้นิดหน่อยๆว่าอย่างเงี้ย ทีนี้ พอรถไฟผ่านไป ทีนี้ก็จะมีชายคนหนึ่ง ซึ่งเขาได้แบบจอดรถ เพื่อจะรอให้รถไฟอ่ะผ่านไปก่อนแล้วเขาถึงจะข้ามจุดทางตัดรถไฟตรงนั้น ทีนี้เขาก็ได้วิ่งไปหาพ่อของผม เราไปถามพ่อผมว่า ลุงลุงเป็นไรหรือเปล่า ลุงเจ็บไหม ไปหาหมอไหม ทีนี้พ่อผมก็บอกว่าไม่เป็นไร ไม่เจ็บไม่มีอะไรทั้งสิ้นไม่เป็นไรว่าอย่างเงี้ย ทีนี้พ่อผมก็เลยคุยกับ ลุงแบบลุงที่แบบ ที่มาถามเมื่อกี้ บอกว่าไม่รู้ทำไมรถเนี่ย ดันไม่พ้นสักทีดันไม่ไปเลยขยับรถไม่ได้เลย ทีนี้พ่อผมก็บอกว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร ทีนี้ ชายที่แบบวิ่งมาถามพ่อผมน่ะ ก็ได้บอกกับพ่อผมว่า โอ้ลุงอ่ะเข็นยังไงอ่ะดันยังไงอ่ะก็ไม่ไปหรอก เพราะว่า ผมเห็นเป็น ก่อนรถไฟจะมาเนี่ยผมเห็น ว่ามีเงาดำของผู้หญิง คนหนึ่งกำลังแบบดึงท้ายมอเตอร์ไซค์ของลุงไว้ ซึ่งไม่อยากให้ลุงข้ามไปได้ เงี้ยก็เลยแบบลุงก็เลยแบบขยับไปไหนไม่ได้ไงเพราะว่ามันมีเหมือนกับ ผีดึงไว้อยู่ ก็ลุงแกก็ พูดมาอย่างเงี้ย พ่อผมก็เลยตอบว่า อุ้ย ถึงว่าสิ ลุงทำไมเข็นไปไม่ได้สักที ดันก็ไม่ไปอะไรอะไรก็ไม่ไป น่าจะใช่แหละ พ่อผมว่าอย่างเงี้ย น่าจะแบบมีอะไรมาดึงไว้อย่างเงี้ย มันเหมือนกับคนดึงไว้แหละพ่อแกก็พูดอย่างเงี้ย แต่ ลุงแกก็ว่าโอ้ทางตรงเนี้ยเนี่ย มันหลายศพ มันมีอุบัติเหตุหลาย หลายครั้งต่อหลายครั้ง ทีนี้ชายที่มาคุยกับพ่อเขาก็บอกว่าสงสัยไอ้ผีตนเนี้ย เขาอยากได้ ตัวตายตัวแทนหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อะไรประมาณนี้ ก็ สักพักหนึ่งคุณพ่อผมก็ได้โทรบอก ให้ร้านซ่อม รถมาเอารถมอเตอร์ไซค์ไปซ่อมที่ร้าน ก็หมดไปแบบหลายพันอยู่วันนั้น ก็ นี่แหละครับก็เป็นเรื่องเล่า หลอนๆที่เกิดขึ้นกับคุณพ่อผม แต่วันนั้นคุณพ่อผมก็ยังไม่เชื่อว่ามันมีผีดึงหรือวิญญาณอะไรดึง คุณพ่อผมก็ได้ ไปสอบถาม คนในหมู่บ้านแถวนั้นใกล้ๆทางรถไฟแถวนั้น ก็ได้ถามว่า สถานที่ทางตัดทางข้ามรถไฟอ่ะ ตรงนั้นน่ะ มันมีอะไรมันมีคนตายหรือเปล่ามันเป็นอะไรมาก่อนหรือเปล่า ทีนี้ คำตอบที่ได้น่ะ ทำเอาพ่อผมเนี่ย สะดุ้งเลย แบบ หน้าถอดสีแบบกลัวไปเลย ชาวบ้านเขาบอกว่า เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว มีผู้หญิงผิวคล้ำ ได้โดนรถไฟชนตรงนั้น ก็อาจจะเป็นวิญญาณของ ผู้หญิงตนนั้นหรือเปล่าที่มาดึงไว้มาทำให้เกิดอุบัติเหตุ หรือมาอยากได้ตัวตายตัวแทนอะไรทำนองนี้ แต่นี้ก็ แล้วแต่นะครับ ก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคล แต่ผมส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้วว่าไอ้พูดผีปีศาจอะไรเงี้ยมันมีจริงอยู่แล้วผมเชื่อ แต่ยังไงก็ช่าง เรื่องนี้ก็ หาข้อพิสูจน์ยาก ก็ความเชื่อก็หลายคนก็แบบเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง แต่ผมบอกเลยว่า มันน่าจะมีจริง เพราะว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะมันมีประวัติมาก่อนทั้งนั้นเลย อาจจะเป็นไปได้ที่จะมีวิญญาณมาดึงรถไว้ มาทำให้แบบ เกิดอุบัติเหตุเพื่อจะได้ ตัวตายตัวแทนอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นี่แหละครับ เรื่องเล่าของผมในวันนี้ เป็นเรื่องเล่าของผีทางรถไฟ ถ้าเพื่อนๆชอบในความหลอน ในค่ำคืนนี้ก็อย่าลืมนะครับ กด แชร์ กดไลค์แล้วก็ที่สำคัญ ถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็กดให้ผมด้วยนะครับกดติดตามให้ผมด้วย ส่วนคลิปหน้า จะเป็นอะไรคลิปหลอน แบบไหน ก็ รอติดตามชมนะครับในคลิปหน้าสำหรับค่ำคืนนี้ ผมก็ลากันไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับ